3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 อย่างนี้แหละเรายืนอย่างนี้แต่ยืนแบบติดกันหน่อยนะข้างหลังอ่ะ โอเคอย่างนี้แหละพอแล้ว
กระเทยควายฮะอีตัวนี้ อะไร
พ่อป้าดูเธอควาย ด้วย
เบื้องหลังครับด้านหลังเวทีของ ทีมงานฮะน้องการ์ตูนบอกเพชรสลัมมิวสิคของเรานะครับ
ซูมเลยเพื่อน
ซูมไม่ได้ป่ะเพื่อน
มา มึงยังซูมไม่เป็นเลยดิ
อาจารย์นักดนตรีฮะ อันนี้นักร้องครับนักร้องหน้าหมา ไปเพื่อน นี่อลังการครับเรามาแสดงโต๊ะไม่เยอะฮะแต่คนชุดใหญ่มานะครับ วันนี้เต็มที่ไหมครับ
จะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผม ครับงานบวชนะฮะ
คืนนี้ไปตีหม้อไหมครับ
เฮ้ยคุณ
ตีหม้อไหม
ไม่พูดหลังไมค์ฮะวันนี้จะเอาลงเฟซเลย <laughs> อันนี้กำลังคึกคักนะฮะ อันนี้นักร้องสาวสวย โอ้โห เบื้องหลังเวทีฮะ นักร้องอ้วนครับแต่กินไม่เสร็จ นี่บ้ากล้องเหลือเกินนะครับ ถ่ายกูบ้างดิเพื่อน
มาแล้วครับนี่ครับหัวหน้ากล้อง
วันนี้ก็จะแสดงกันเต็มที่นะฮะกับงานแขกเริ่มมาแล้วฮะ
ยังไม่เห็นแขกสักตัวเลยครับ
นู่นนะฮะ
มีแต่ลาวก็ไทยฮะ นี่รุ่นใหญ่ครับ
อาจารย์นักดนตรีฮะ
นัก อาจารย์นักดนตรีอาจารย์สุข
ครับ
อันนี้สสครับ
ฝากหัวหน้าวง
อ๋อนึกว่าสส อันนี้ถ้าขาดคนนี้นี่เครื่องเสียงไม่ดัง
ครับผม
ครับ แล้วถ้าขาดไอ้คนนี้นี่ไม่มีหม้อ
ไม่มีพ่อแน่ บอกเดี๋ยวไว้เจอกันช่วงการแสดงครับช่วงนี้เซิร์ฟก่อนแล้วกัน